หลุดไปเลย กระดาษทิชชู่ครับนี่จัดหมุนจัดให้อีกแล้ว ช่างหมุนจัดให้ YouTube ขั้นแรกครับขั้นแรก ติดตรงนี้ครับ นี่ไขก่อนขั้นแรก นี่ อธิบายได้ว่านี่ต้องติดอย่างนี้อย่างนี้นะขึ้นอีก นี่เลย
นี่ผมกะเอามันพอดีเลยนะ เดี๋ยว
เราต้องอาศัยเจาะตรงร่อง
ผมไปเจาะลงปูน
นั่นแหละ
ข้างนี้จะไม่ได้เนี่ยนะ
เวลาเหยียบไปซ้ายนะเหยียบไปซ้าย อันนั้นเอา
เอา เดี๋ยวขีดอะไรนะ
ไหน
มีปากกาป่ะ
นี่มันสามารถเลื่อนได้ครับจากแค่2ลูกพอ ออกไป เนี่ย ดูวิธีการเจาะครับ โดยมากิต้าแบตเตอรี่ครับ ขั้นแรกเราต้องปรับไม่ให้กระแทกก่อน เพื่อไม่ให้กระเบื้องแตก
ไหนลารูมัน มีรูใช่ไหม
ปรับไม่ให้กระแทกก่อนครับเพื่อให้ เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
หมุนหมุนหมุน
ผิดอัน
หมุนอย่างเดียวครับ แล้วก็กระแทกหมุนกระแทก เราจะกระเบื้องจะไม่แตกเห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนแล้วกระแทกไปจะแตกเดี๋ยว อันนี้ แบตเตอรี่นะครับนี่แบตเตอรี่ นี่ เราผ่านชั้น กระเบื้องไปก็ หมุนกระแทก นี่ครับจะเป็นดอกเบอร์7พุกเบอร์7 เจาะเข้าไปครับ2รูเจ๋วอยู่แล้ว ช่างหมุนจัดให้บริการ ทุกระดับประทับใจเอา หลวม นี่เราใช้สว่าน แบตเตอรี่เหมือนกันครับ12 โวลต์ครับ มากีตาร์ อัดน็อตเข้าไป ด้วยแรงบิดที่ 15 นิวตันเมตร
เกิดอะไร
ช่างหมุนชอบใจช่างหมุนชอบ นี่ครับนี่ มับ
ไม่ใช่
นี่ช่างหมุนช่างหมุนอายุ ห้าเท่าไหร่50เท่าไหร่นะ
52ยัง53
52 53ยังทำสบายครับ นี่ตรงเป๊ะครับ นี่เราใช้สว่านแบต อัดเข้าไปครับ นี่ ง่ายๆครับติดได้เองครับ ถ้าเป็นในไม้แล้วก็ตอกได้เลย อิฐมวลเบาก็หมุนอย่างเดียวไม่ต้องกระแทกกันยังเข้าอยู่ นี่พอ ปิดฝาครับเดี๋ยว เรื่องทิชชู่นี่ก็จัดการเอง จะมีกุญแจครับรุ่นนี้ นี่ มันไม่ตรง โอ้แน่นครับกุญแจต้องเก็บไว้ดีครับเดี๋ยวหาย
ตาม
นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย